ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าใบเล็กๆนะคะ แล้วก็สะพายข้างได้นะ วันนี้ตามีรีวิวหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นของ Gucci นั่นเอง เป็นรุ่นนี้นะคะ ก็ขอเรียกน้องว่าเป็น Gucci Mini Tote แล้วกันนะคะ แล้วก็ใบนี้เขาจะเป็นลายสีดำนะคะ กับสีเทาเข้มเนาะ คือเป็นลายที่เราไม่ค่อยเห็นในในรุ่นนี้นะคะ เพราะว่ารุ่น mini tote ตอนนี้ที่เห็นฮิตกันอะ่ะ มันก็จะเป็นลายแบบสีน้ำตาลหรือแบบสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งลายนี้แต่ว่ามันเหมาะกับคุณผู้ชายมาก แต่เอาจริงๆถามว่าเออผู้หญิงใช้ได้ไหมจริงๆก็ใช้ได้ใช้ได้ทุกเพศเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย และที่สำคัญรุ่นนี้ตามไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ได้ใบนี้ไปนะคะ เรียกว่าเท่ไม่ซ้ำใครก่อนใครเพื่อนเลย แล้วก็ที่สำคัญตัวสีนี้นะคะ ราคาแพงกว่าตัว mini tote ทั่วไปด้วยนะคะ ใบนี้ราคาช็อปอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ แล้วก็เจ้ารุ่นนี้นะคะที่น่าใช้ก็คือตัวสายเนี่ยเขามีสายมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสายที่สามารถปรับระดับได้ และถ้าหากว่าใครไม่อยากใช้สายก็สามารถที่จะดึงสายออกง่ายๆเลยแบบนี้นะคะ อะไหล่เขาให้มาเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ คือใช้ง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่สีเฟดอะไรใดๆเลย เดี๋ยวตันขอดึงตัว ตะขอเกี่ยวสายออกมาให้ดูสายก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ ดึงสายออกมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้สายที่เห็นอยู่เหมือนจะไม่ยาวใช่ไหม เพราะว่าอันนี้เรายังไม่ได้ปรับระดับนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นสายแบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะรูดเพื่อปรับระดับได้เลย ก็คืออย่างเงี้ย รูดได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยว่า เออ อยากจะสะพาย ประมาณไหนเนาะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ ในส่วนของไซส์ตัวกระเป๋านะคะ เดี๋ยวตันแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ จะได้ลองไปเทียบกันดูว่า เออ จะใส่ของอะไรพอไหม ซึ่งตัวใบนี้นะคะ เห็นเขาเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าใส่โทรศัพท์รุ่น Plus ได้นะคะ พวกกระเป๋าตั้ง ใบสั้น ใบยาวก็ใส่ได้ แต่ทีนี้ถ้ามีใบยาวนะคะ ลองเทียบกับไซส์ที่ตันให้ดูแล้วกันเนาะว่า เออ มันใส่ได้พอไหม เผื่อแบบบางใบมันยาวเกิน แต่คิดว่าใส่ได้นะคะทุกรุ่น อ่ะ ในส่วนของด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งด้านข้างเขาก็ไม่ได้หนามากเนาะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ลายยังสวยมากๆ ชัดๆอยู่เลยนะคะ ด้านฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ทรงก็คือยังแข็งอยู่ แล้วก็ตัว handle ก็แข็งแรงดีนะคะ เป็นหนังสีดำเนาะ แล้วก็รุ่นนี้เขาทำตัวที่ล็อกสายมาให้ด้วยนะคะ ก็คือเหมือนเวลาเราไม่อยากให้ปากกระเป๋ามันอ้าเนาะ ก็สามารถเอาอันเนี้ย นะคะ ปิด เข้าไปอย่างนี้ได้นะคะ เออ เวลาใช้ก็คือถืออย่างเงี้ยสบายเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันดีกว่านะคะ ข้างในอ่ะด้านบนก่อน เราก็จะเจอกับตัวที่ปิดตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแม่เหล็กเนาะ ซึ่งแม่เหล็กก็แน่น แน่นดีเลย ตัวแม่เหล็กตรงนี้ก็คือเป็นชิ้นใหญ่มาให้แบบทรงกลมนะคะ อ่า ส่วนด้านใน ด้านในเป็นแบบนี้เป็นช่องกว้างๆนะคะ แล้วก็จะมีช่องแบ่งเล็กมาให้หนึ่งช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ก็เป็นอีกใบที่แต่ว่ามันน่าใช้เลยนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นตัวสีนี้เท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของก็สามารถทักไปได้ที่ Line at White Brandname นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ